สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับมีใครโดนทรัพย์พัดบ้างครับ เนี่ยทรัพย์พัดเหมือนพี่คนนี้ที่เขาเจออยู่นะครับทรัพย์พัดมันนี่พัดเงินพัดตระกูลพัดนะครับที่มีลูกย่อยนะครับต้องเกริ่นก่อนว่า ทั่วประเทศไทยนะครับเจอกันเยอะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีโฆษณาอยู่นะฮะในแอปอะไรต่างๆในโลกโซเชียลต่างๆนะครับทรัพย์พัด นะโลโก้สีเขียวอย่างพี่คนนี้เจอนะครับ กู้ไปเนี่ย2,100ต้องจ่ายคืน 3,500 ภายใน1อาทิตย์ดอกเบี้ยเนี่ย 1,400 นะครับในกรณีพี่เขาเนี่ยสมัครเข้าไปนะครับยังไม่ได้กดยืนยัน ผมไม่ได้สนใจนะครับว่าคุณจะตั้งใจสมัครหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับ ในกรณีแบบนี้ พวกแอปเงินกู้เถื่อนนะครับสินเชื่อเถื่อนอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ค่อยมีเงื่อนไขหรือแบบฟอร์มอะไรต่างๆเนี่ยให้ลูกค้าได้เห็นก่อนอย่างเช่นแบบเนี้ย เงินเข้ามาเองเนี่ย 2,100 ต้องจ่ายทั้งหมด 3,500 ดอกเบี้ย 1,400 ถ้าถูกกฎหมายเนี่ยเขาจะมีแบบฟอร์มนะสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยให้ลูกค้าเห็นก่อน ว่าเนี่ยคุณจะได้แค่ 2,100 นะ แล้วคุณต้องจ่ายคืนเนี่ย 3,500 ภายใน1อาทิตย์แค่นี้เองนะครับถ้าแจ้งเงื่อนไขมาก่อนอยู่ที่ว่าลูกค้าอย่างคุณเนี่ยจะเอาหรือไม่เอาอีกเรื่องนึงแต่เนี่ย มันไม่ได้มีปุ่มยืนยันอะไรให้เราหรอกเงินก็เข้ามาเองนะครับ ถ้าถามคุณคุณจะคืนไหม ในเคสแบบนี้นะครับเราเจอกันบ่อยในไลฟ์สดยุทธก็พูดบ่อยน้องๆพี่ๆหลายคนก็เจอกันบ่อยนะครับ คืน 2,100 เนี่ยสมมุตินะคืน 2,100 ปุ๊บ ไม่จบนะมันจะเอาดอกด้วยเพราะว่ามันต้องการ 3,500 ต้องการดอกเบี้ยอีก 1,400 มันจะโทรทวงคุณและลามไปถึงคนรอบข้าง ที่มันแฮ็กเบอร์มือถือไว้ มันไม่ได้โทรตาม2คนที่เราใช้ชื่อไปค้ำประกันแค่2คนนะมันโทรทั้งเบอร์เลยที่คุณเมมไว้ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ที่เมมไว้ในมือถือหรือในซิม มันสร้างความเดือดร้อนให้ตัวคุณเองและคนรอบข้างเพราะมันจะเอาดอกเบี้ย มันก็จะมีนิยามคำว่ารู้งี้ไม่น่าคืนเลยน้องยุทธเอ้ย พี่ยุทธผมไม่น่าคืนเลยอะนะ ถ้าเป็นคุณคุณจะคืนไหม แล้วน้องเขาก็บอกว่า ตัวพี่คนนี้นะเขาก็บอกว่าเนี่ยอยากจะคืนไปเนี่ยกลัวมันโอนมาให้อีกถ้าคืนไปรวมดอกเบี้ยแล้ว นะมันจะโอนมาให้อีกก็มีครับไม่ใช่ว่าไม่มี มันจะโอนมาให้อีกก็เยอะครับนะมันมีหลายเคสนะครับเราเอาแน่เอานอนกับพวกมิจฉาชีพในแอปเถื่อนแบบนี้ไม่ได้เลย นะครับอยู่ดีๆก็โอนมาอีกโอ้โห2ยอด3ยอด ตุยดีแบบนี้ เป็นหนี้มีดอกเบี้ยเพิ่ม โดยอัตโนมัติเฉยเลยอะทั้งที่เราไม่ต้องการ ย้ำนะครับ ถ้าเป็นผมไม่คืนแม้แต่บาทเดียว นะครับ ถ้าจะฟ้องร้องดำเนินคดีใด ๆ ก็ไปแจ้งความเอานะครับ ผมก็จะคืนแค่ยอดที่ได้มานะครับ มันเป็นความเสี่ยงสูงนะครับ มันมีหลายคนที่เจอแบบนี้นะครับ ของทรัพย์พลัสเนี่ย แล้วก็สินเชื่อตัวเนี้ย มีการประจานด้วย มีนะครับ มันมีลูกย่อยด้วยไง หลายคนก็เจอนะครับ ช่วยคอมเมนต์ในคลิปนี้ให้ผมหน่อย ว่าใครที่เจอทรัพย์พลัสและมีการประจานบ้าง หรือเจอการทวงหนี้แบบไหนบ้าง เพราะว่าการโทรทวงข่มขู่เนี่ยมีแน่นอน โทรหาคนรอบข้างอ่ะแน่นอนนะครับ แต่ว่าการประจานเนี่ย พวกเราอย่าเพิ่งจิตตก มันไม่ได้โดนกับทุกคน แต่ถ้าใครที่โดนนะครับ มันได้แค่นั้น อาจจะมีการประจานรอบ2รอบ3รอบนะครับ เนี่ยสูงสุดแล้วนะครับ แค่นี้มันทำได้แค่นี้ ส่วนมากจะไปคอมเมนต์ในโพสต์ของเพื่อน ในแอปฟ้า นะพวกเราก็ช่วยๆพูดคุยกันหน่อยนะครับ ว่าไอ้พวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพ แฮ็กข้อมูลเบอร์มือถือนะครับ ทุกๆอย่างให้บล็อกและลบมันออกไป ไม่ต้องสนใจมันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่เจอทรัพย์พลัสอยู่นะครับ ช่วยคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ให้ผมทีนะครับ แล้วคนที่นะแชทมาหาผมนี่ ผมจะบอกเลยไม่ต้องคืนครับ บิดมันเลยครับ เชื่อผม